เวลา อ่าสิบสี่ สิบห้ามาข้อสิบสี่ สิบห้าครับ คนรวยจะเก่งการบริหารเงิน เขาจะแบ่งบัญชีไว้หก หก หกบัญชีนะครับหกบัญชีแรกก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินก้อนหนึ่ง สมมุติว่า ท่านมีรายได้ กำไรนะเอาว่าตีสักหมื่นหนึ่งต่อเดือนนะ หนึ่งหมื่นบาทต่อเดือน สิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งพัน บาทเขาจะเก็บไว้เลย บัญชีนี้จะไม่ยุ่งเลยอาจจะไว้ ทำเป็นกระปุก ทำเป็นกระปุกออมสินไว้ สักหกกระปุก เอ่อหกบัญชีหรือไปเปิดบัญชีที่ธนาคารหกบัญชีก็ได้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะเอ่อผมจะเปิดบัญชีอย่างนี้เลย บัญชีหกบัญชีเลย ธนาคารจะงงนะทำไมเปิดบัญชีเยอะแยะ นะท่านเอาเงินได้เงินมาก้อนหนึ่งนะ ท่านไหลเข้าไปในหกบัญชีนี้ สมมติท่านรับเงินเป็นค่าจ้างรับเหมาแล้วแต่ ท่านให้ไปธนาคารแบงก์ไหนก็ได้ฮะ ทำไปหกบัญชี นะผมทำอย่างนี้นะอันนี้นักบัญชีสอนผมเลยนะให้ทำอย่างนี้เลยมันก็เป็นเรื่องจริงด้วยทีฮับก็เขาบอกอย่างนี้เลย เมื่อรับเงินมาก้อนหนึ่งท่านกระจายเข้าสู่บัญชีหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เงินก้อนหนึ่งนะเออท่านไปเลย อืม อันแรกนี้ ได้มาหมื่นหนึ่งพันบาทท่านก็เอาใส่บัญชีนี้ไปไม่ต้องไปถอนมันอาจเป็นบัญชีที่ว่าฝากประจำหรือแบบถอนไม่ได้อะ ใส่ปุ๊บถอนไม่ได้อะถอนก็คือต้องไปปิดบัญชีอะนะแต่บัญชีสองนี่บัญชีใช้เล่นอันนี้ไม่ต้องไปเปิดก็ได้ เอาเปิดสักห้าบัญชีก็ได้เอาเปิดสักห้าบัญชีบัญชีนี้ไม่ต้องไปเปิดมัน คือได้ปุ๊บ จัดเงินไว้เลยหนึ่งพันบาทเอาไว้ถลุง กินไปเลยมื้อนี้ เดือนหนึ่งต้องกินสักมื้อหนึ่งเอ่อให้กำไรกับตัวเองให้ให้เขาเรียกให้รางวัลกับตัวเอง นะเออบัญชีสอง บัญชีใช้เล่น มันต้องมีให้หัวใจมันชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นนะฮะจัดไว้เลยให้สิบเปอร์เซ็นต์ฮะ จัดไว้เลย เออให้มันให้มันชี้ชีวา ให้ดูว่าโอ้เรารวย <laughs> อันที่สาม อีกบัญชีหนึ่ง หมายเลขหมายเลขหมายเลขบัญชีอะไรหมายเลขบัญชีที่สองแล้วกันอันนี้ที่หนึ่งนะเพราะอันที่สองท่านกันไว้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 ในอีกที่หนึ่งไว้ในกระปุกแล้วพอสิ้นเดือนท่านก็เอาไปเอาไปอะไร เอาไปเลี้ยงเนาะอันบัญชีที่สองคือ ออมยาวระยะยาว ออมระยะยาว ใส่ไปออมระยะยาวนะบัญชีมันจะเหมือนนั่นนี่เนี่ยอันนี้เอาเราไว้ซื้อสินทรัพย์ เอาไว้ลงทุน แต่นี่ออมระยะยาวถ้าจะออมในรูปแบบไหนเดี๋ยวไปดูกัน บางคนก็ออมในเรื่องของประกันชีวิตก็ได้ออมในเรื่องต่างๆที่มันสามารถจะ เป็นระยะยาวห้าปีสิบปีอ่ะเออเนี่ยอันนี้คือระยะยาว นะฮะอันนี้คือเอาไว้ จังหวะที่ลงทุนเออตอนที่มันต้องซื้อสินค้าราคาถูกนะฮะซื้อในตอนที่ ภาวะเศรษฐกิจนะเราไปซื้อของราคาถูกนะตัวนี้เอาไว้ลงทุนตอนราคาสินทรัพย์ถูก สละเรียนรู้ไอ้บัญชีที่สามนี่ ท่านต้องฝากเป็นออมทรัพย์ไว้ กรณีไหน การเรียนรู้มันมี หนึ่งซื้อหนังสือมาอ่าน สองไปเรียนเรียนอะไรเรียนวิชาการลงทุนนะเรียนวิชาการ ธุรกิจออนไลน์ เรียนวิชาเรื่องการทำเนี่ยเพื่อสร้างตัวตนละมันต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับสำคัญมากข้อนี้ การไว้เผื่อเรียน นะ การเรียนรู้มันไม่ไม่มีอะไรไม่ได้มาฟรีๆ จะต้องลงทุน นะครับการเรียนรู้ มันเป็นการสร้างความมีสร้างมหาสร้างอำนาจ เรียนรู้คือเท่ากับอำนาจ เพราะนั้นเรียนรู้ ก็ต้องลงทุนนะฮะ ใช้จ่ายจำเป็น ท่านก็เปิดบัญชีอันนึง ทำไมถึงให้เปิดครับ เวลาเราใช้ปุ๊บเนี่ย สมมติว่าเรา เดือนนี้แล้วเราหมื่นเนาะตรงนี้คือ ห้าพัน บาทท่านก็ใส่บัญชี ห้าพัน บาทเลย แล้วเวลาท่านจ่าย ก็อ่ะตัวนี้คือไว้เอาไว้ยิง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 อ่า คิว อาร์ code ยิงปุ๊บมันก็มีค่าจ่ายเอาไว้ว่าจ่ายที่ไหนที่ไหนที่ไหนใช่ไหม เออจ่ายค่าฟ้าค่าน้ำค่าไฟ จ่ายเรื่องต่างๆเดี๋ยวนี้มันก็ใช้ไว้ยิงนะยิงอ่ะเนี่ยเอาไว้สำหรับ สร้าง คิว อาร์ code ของท่านเอาไว้ใช้จ่ายแบบ ใช้บัตรประจำอ่ะเออเนี่ย อันสุดท้ายคือการให้ทำบุญเอาใส่ไว้ในบัญชีอันนึงนะสะสมไว้ เดือนหนึ่งไอ้มีกฐินครั้งหนึ่งหรือผ้าป่าอะไรเงี้ยแล้วแต่เอาไว้ตอนสิ้นปีท่านไปทำบุญท่านก็จะมีเงินไปทำบุญ นี่คือคนรวยจะเก่งบริหารการเงินต้องทำอย่างนี้ฮะไปหกบัญชีท่าน ชีวิตท่านจะมี ชีวิตที่มีพร้อมทุกอย่าง ในแต่ละเดือนแต่ละเดือนท่านจับไปพอสิ้นปีปุ๊บท่านก็จะมีเงินก้อนตัวนี้เอาไว้สำหรับอาจจะไปซื้อทองซื้อแล้วแต่ท่านจะไปลงทุนด้านไหนแต่ห้ามถอนมาใช้ ใช้จ่ายส่วนตัวนะข้อหนึ่งเนาะ ข้อข้อสามก็เช่นกัน อันนี้เหมือนกันเรียนรู้ก็ต้องสะสมไว้นะครับมาข้อสิบห้าคนรวยจะทำงานหนักแบบฉลาด ฉลาดง่ายเหรอนี่ เขาจะเอาธุรกิจไปสร้างเงิน แล้วเงินให้มันสร้างเงิน เขาเรียกเงินต่อเงินนะฮะสำคัญเนาะ ธุรกิจเราต้องไปสร้างเงินก่อน แล้วเอาเงินเนี่ยไปสร้างเงินทีนึงนี่คือคนรวยเขาจะบริหารเงินแบบนี้เลยนี่ครับสำคัญมากข้อนี้นะฮะข้อนี้สำคัญสุดท้ายละ ในหนังสือเล่มนี้จะมีสิบเจ็ดโปรแกรม นะฮะอ่า สิบหก คนรวยมุ่งไปข้างหน้า จะออกเขตความสบาย ลงมือทำ ทั้งทั้งที่กลัว ทั้งทั้งที่มีข้อกังหา กังวล และไม่สะดวกด้วย อึดอัดใจ ลงมือทำทั้งทั้งที่ไม่อยากจะทำอ่ะเออต้องแบบนี้ฮะคนรวยจะเป็นอย่างนั้นสัญชาตญาณเป็นนักรบ อืมคนรวยจะเป็นนักรบ เราเราจะเป็นคนรวยเราต้องเป็นคนรวยแบบนักรบ ลงมือทำทั้งทั้งที่ไม่อยากจะทำอ่ะมีอารมณ์แบบนี้นะ นะอ่ะอย่ามาติดความสบายนะนะเออลงมือทำทั้งที่กลัวใช่ฮะโอ้มันสนุกฮะเออความกลัวมันเนี่ยลงมือทำทั้งที่กลัว ทั้งทั้งที่อึดอัด อึดอัดใจฮะเออแล้วทั้งที่แบบไม่มีอารมณ์อยากจะทำเออนั่นแหละ ลองลงมือทำปั๊บเนี่ยมันจะเป็นวินัยเป็นนิสัยเลยเออต่อไปมันจะรู้สึกว่า อารมณ์นี้มันไม่เกิด เออมันจะชนะกันตรงนี้แหละ คนรวยคนจนมันจะแพ้ชนะตรงนี้แหละนะเออ คือทางทีฮาร์เกอร์เนี่ย บางทีเราใส่อะไรนะ ใส่เรื่องของอ่าคิดบวกเนาะ เออบางทีคิดบวก มันมันบางทีมันก็ไม่ work นะ มันมันมันก็ใช้ได้อยู่เออแต่ว่าบางทีมันเหมือนกับเออมันหลอกตัวเองหรือเปล่าเออแต่ทางของทีฮับเกอร์จะใช้คำว่าคิดแบบเสริมพลัง ผมก็เห็นด้วยนะ ท่านก็จะออกมาว่าท่านจะใช้คำว่าคิดเสริมพลัง จะไม่เอาคำว่าคิดบวกเออนะท่านนี้จะเอาคิดเรื่องเพราะว่าคิดบวกมันเหมือนเป็นการเอ่อ สมมุติในสิ่งที่มันมันเหมือนมัน เอ่อมันไม่เป็นจริงอะไรเงี้ยแต่ของอาจารย์ทีฮับนี่จะเอาใส่เรื่องของการคิดเสริมพลังมันจะต่างตรงนี้นะคิดบวกคิดเสริมพลังมันจะต่างกันคิดเสริมพลังจะเป็นคิดในสถานที่ความเป็นจริง คือความจริงอย่างเงี้ยเออ มันมีอารมณ์แบบไม่อยากจะไม่อยากไม่อยากจะทำอ่ะเออแล้วไปใส่ว่าบวกมันบางทีมันไม่ได้ไง มันต้องมีวิธีเดียวคือลงมือทำนะ บางทีเอาคำว่าคิดบวกมามันก็ไม่ได้ มันไม่มันมีมีมันมีในสถานการณ์ที่ท่านเคยเคยเจอไหม ในสถานการณ์ที่แบบ ไม่มีอารมณ์อยากจะทำอ่ะเนาะใครมีสถานการณ์แบบนี้ไหมกดเลขหนึ่งมา <laughs> เออทุกคนอย่าไปโกหกเลยนะถ้ามีก็บอกมีผมก็มีผมก็เป็นผมก็เป็นอ่านเลขหนึ่งมาใครเป็นเหมือนผมไหม มีอารมณ์ไม่อยากจะทำอ่ะ คนสำเร็จคนรวย ก็มีเหมือนกัน มีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีเขาก็เป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาแหละแต่เขามีวิธีจัดการ มันแก้ไข มันเหมือนสำเร็จฝั่งนี้ความสำเร็จนะ ฝั่งนี้คิด มีอารมณ์ อ่านะความคิดอารมณ์ นะฮะจำได้ไหมเบื้องต้นไหมความคิดอารมณ์จิตใจอ่ะ นะจิตใจและอันนี้คืออะไรความสำเร็จ วัตถุวัตถุ เอ่อกายภาพอันนี้เป็นอะไร นะ <laughs> อันนี้มันเป็นมันมองไม่เห็นนะ เออเราจะให้มันเป็นให้มันมองเห็นได้อะทำไง ต้องมีสะพานเชื่อม อืม ความคิดอารมณ์จิตใจอ่ะ มันมีอารมณ์มันคิดจิตใจบางทีไม่มันมันไม่อยากจะทำอ่ะ บางทีเราจะคิดคิดอยากจะทำอารมณ์อยากจะทำจิตใจก็ไม่ได้ สถานการณ์ก็โอ้โห อากาศวันนี้ก็ไม่ดีอารมณ์มันมันบิ้วยังไงไม่ได้อะอารมณ์ก็ไม่มีเออจิตใจก็ไม่ได้ความคิดก็ไม่ได้อะ <laughs> แล้วมันจะสำเร็จเนี่ย สำเร็จอยู่ฝั่งนี้ไง เออจะทำไงสะพานนะ มันต้องมีสะพานเชื่อมใช่ไหม อ่ะอาจารย์เทียมก็บอกมันต้องมีสะพานเชื่อม ต้องทำสะพานเชื่อม นะ